สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับไบรท์ตันพบสเปอร์ไก่สร้างสถิติใหม่พรีเมียร์ลีกสุดสยอง โดยข่าวนี้ครับสเปอร์พลาดเก็บ สาม แต้มอย่างไม่น่าเชื่อในการลงเล่นที่ เอ็ม เอ็กซ์ Stadium นะครับ แถมลงเอยด้วยความพ่ายแพ้ แม้จะได้ประตูนำนกนางนวล สองศูนย์ ในครึ่งแรกจากการโชว์ฟอร์มได้เหนือกว่าอย่างชัดเจน กระนั้นก็ดีครึ่งหลังไบรตันแก้เกมได้อย่างยอดเยี่ยม และสอยตะข่าย สาม ประตูพลิกสถานการณ์คว้าชัยสำเร็จได้ทำเอาแอสปอสเทโกกูกุนซือทีมเยือนระบุว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่เลวร้ายสุดนับตั้งแต่ได้คุมทีมลูกหนังของกรุงลอนดอน เท่านั้นไม่พอมีการเผยสถิติออกมาว่าไก่เดือยทองเป็นสโมสรแรกของพรีเมียร์ลีกที่ปราชัยมากสุดครบ สิบ นัดแล้ว ทั้งที่ได้ประตูนำคู่แข่งก่อน สอง ประตูขึ้นไป ทั้งนี้เนี่ยต่อไปหลังพ้นเบรกทีมชาติสเปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับเวสต์แฮมนะครับทีมร่วมเมืองหลวงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ทุกท่านคิดเห็นยังไงครับ คอมเมนต์พูดกันได้ผมจะไปหาทุกคอมเมนต์ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากไปครับขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงก์ดูบอลดูบอลสดดูบอลฟรีตามกันมาได้ไอ้มันปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ